ลูก มามา เร็วเร็ว
ก่อน
เปิดแล้ว
ก่อน เปิดประตูให้เปียกหน่อย
ใช่ มงคลใจกว่ากะว่าติเลย
คือปิดฮะ
ว่ายลุงเจ้าสั่งกับปิดตั้งแต่สามโมงเขาก็อยู่กับบักน้อยจองคนก็ปิดเลย
กิน
<coughs> ใช่
เอานั้น
เดี๋ยวถอดมึงดูปานเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ขอโทษไปวัน
ผมคอยพี่คอยจนหอด ใกล้หอดสู่ตั้งตู้แล้วเจ้าโท
โอ้ อยู่ห้องน้ำนะ ทั้งเต็มอยู่ ปลามาแต่บ้านปลาลงตก
โทรมาบอกมันมีอยู่ครับ ที่เคยมันยามได้อยู่
ปลาได้หลายดีบ่เฮ้ยจังหวะได้มาบักหลายนะ
ก็ ก็ได้อยู่กับบ่ทอปีก่อนๆ
บ่
จากแล้วมันกำลังเริ่มลงบ่จังเออก็หลายได้ซ้ำนี่
ก็หลายเลยนี่นะ บักหลายๆหนึ่งผู้ปลาคอใหญ่ปีบักน้อยกินกินบ่ลูก
ก็ได้หลายเติบ
ปลาคอ ปลาหญ้าได้หญ้าผักมาบักคำได้นี่แม่นบ่
No no no
หญ้าผักมาให้หำได้นี่
no no no
ไปห้ามน้ำกูเลยเด้อ
ดีดีดี นึ่งข้าวให้แน่นึ่งข้าวให้แน่
โอ้
มาโอ้ยได้ไปบนมือบนเว้น หมอ
ฟันว่าไปเรียนนะบ่เนาะนั่น
ก็ไปเล่นนั่นแหละ จ้องเจิ้งอยู่ไสไปซื้อมาบ่ลืม
ก็ชินออกแล้วเบิ่งเบิ่งคงมันก็ อันนี้ก็
ทงยังกินนี่ขึ้นเน่าแท้
สิทุ่มไปทงกระเป๋าสินะ
<coughs> โอ้ไปไปไปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
คือบ่ดึงเขาล่ะ
เนาะทำ กำลังดังไพ่เมียนกันไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำให้เพิ่นแล้วก็พากันกลับมา
มาก็เอ้าเห็นเจ้าเอ้ยเลี้ยงควายรัดควายอยู่ตัวห้างคือปิดเหรอ
<laughs> อยู่อยู่กับน้อยลุงเจ้าปิดรถปิดรถ อุ้ยลูกค้าจะคนมานี่นะโอ้ยอันนี้ห้องลุงมินเพิ่น ผากมาให้ เจ้าได้จักโตเฮ้ย
ใส่เบ็ดนะ
อืม
ไม่ค่อยใส่เบ็ดติดปลามันบ่ได้โต
อันนี้นะห้องมันบ่ได้จักโต ห้องเขาใส่เบ็ดแน่แล้วก็เอื้อยบักโน่ผากมาให้นำ
กู
อันนี้ห้องเขาหญ้า
มา
ยังบักหลายบ่เฮ้ย
นะ
ยังบักหลายบ่
ปลานะ
อืม
เออยัง
แล้วบ่ขายบ่
เราสิแบ่งหลายผู้
คือบ่ขาย
เราสิแบ่งให้ญาติพี่น้องเลย
กินดูมันก็
เอาขาย
เจอก็ เออ
ก็มีคนซื้อนะครับพวกนี้เขาจะเอาไปเฮ็ด
แต่ขายบ่ขายเราบ่ได้ถามเราเนาะฮู้ซื้อ
คือบ่ถามเรา มาเถินให้หมอหนึ่งสวดเอาเอาเลยหาแนวเต็งไว้ได้ไปได้แมลง
ว้าว
ที่ไปเย็นบ่
ใช้ข้าวหลายบ่
มาเจอ
กินบ่เบิดติ
มุดแล้ว
กินข้าวอยู่
บ่ได้กิน
อ่าตัวอยู่ไสบ่ได้กินน่ะ
อยู่ไสก็บ่ได้กิน
ไปได้จังอยู่ได้
กินก็ยังกินแล้วก็ไป
ต่อมาที่
ปิด
มึงพอสิไปเอาน้ำพ่นมาใส่
อันนะ ใส่น้ำเออใส่น้ำพ้นเฮ้ย
มาพอสิไปเอาน้ำมาใส่
น้ำเป็ดมีเป็ดต่อมา
เออเบิ่งเบิ่งพอสิไปไล่มันดอกเบิ่ง
มันบ่เข้ามาดอก ย่านเป็ดเข้ามาพุ่นน่ะ
พอสิไปไล่มันเบิ่งเบิ่ง
นี่ปลา ห่วย
เอา เป็ดต่อมา
นี่ปลาเขาใหญ่สองตัว
เบิ่งเบิ่งพอสิเอาน้ำใส่ปลา
เฮ้ย
ฮะ
จะได้ยินอยู่ข่อยว่า
เอาใส่หรือบ่
อย่าใส่ลายเด้อ
เออใส่หลายบ่ได้ดอกปลา
พอพอ
ใส่หลายมันอยากตายไว
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่ลาย จำนี้เนี่ย มันเทครั้งเสหมอหมอผัดบ่มีพาบัด หมอผัดพาบ่มี ไปไปไปอาบน้ำกัน ปิดห้านพี่น้องตั้งแต่สามโมงลุงสั่งว่าน้อยปิดห้านเด้อ โอ้ยมันก็ถือใจอีเผิงตี้ลูกค้าก็บ่มีย่าน พี่บ้าเนี่ยกับปานนั้น ใส่เบ็ดนี่ <coughs> ใส่น้ำ <coughs> ใส่น้ำพุนเนาะ อัน พอดีรอบนี้นะสิได้ปลาได้แกงปลาใส่ผ้าขาว ห่อขาว สอง เสือเนาะ ปิดเข้ามาประตูนะลูก ปะ เข้ามาลูกงานเป็ดมัน แหบแก๊บแก๊บ
เจ็บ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  เจ็บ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  เจ็บเจ็บนายเจ็บเจ็บนายเจ็บเจ็บนายเจ็บตาอะไร
มามา
นะ มาดู
หึ
ดู
เออเออเบิ่งสิตุ้มนี่อุ้ยมาเบิ่งลูกมาเบิ่งปลาเขาใหญ่ด้วยนี่ลูก
น่าจุ่ม
เบิ่งปลาเขาใหญ่ดู กินอยู่ลูก ฮะ บ่เบิ่ง บ่เบิ่งลูกใส่เอาบ่เบิ่งปลาลุง ให้มันหายตุ้มมาสิตุ้ม จุ๊บก่อน จุ๊บแม่หล่าก่อน จุ๊บแม่หล่าคนงามก่อน เอาโทรศัพท์พ่อเอาโทรศัพท์พ่อ เอาโทรศัพท์พ่อเนี่ย
นม มา
ให้เอาโทรศัพท์ เดี๋ยวให้โทรเอาไปเอาข้างนั้นลูกไปเอาข้างนั้นมันสิตก
ดูนะ
อันนี้ของพ่อดาเพิ่น มันก็สิขังเพี้ยนสิบ่ได้กินดอกสิเมียนั้นใส่ห่อข้าว แม่นแกงใส่ ผ้าขาวปิ้งใส่ห่อข้าวอีกเนาะ ยังอีกรอบนี้เนาะ อ้าว แตกโทรศัพท์เพาะเพิ่น
มาเลย
โดย น่านบ่เห็นว่าสิบ่เซาพ้นกะ เซาเลยดิ แต่ว่าร้านยังบ่ได้เปิดเด้อร้าน อ้าอ้าอ้า ไปเก็บดอกไม้ให้แม่นะลูก ฮะ เก็บดอกไม้ให้แม่แน่ ถูมา ผื่นเนี่ยออกมาแล่นเล่น อ่านี่จอกนี่ ฮะ อ่านี่ เหมือนพ้นใหม่แล้วบ่นี่ เขาไปเอานะมา
โอ้ย
อืม ใบเห็ดหมุนเบิดหน่อไม้ดอกไม้แม่กินเบิดเลย มึงเนี่ยน้ำไหลนี่ฮะไปตาอาบเถอะ ไปเล่นเร็ว มาเล่นเร็ว น้ำตูน <laughs> เล่นได้ไหม
มา กินเด่นบ่
เล่นแล้ว
เด่นบ่เออละเดี๋ยวมา
อืม <laughs> คักบ่
เออละ
อย่าเฮ็ดเปียกนะฮะลูก
มา
ขึ้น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 พาเล่นไงน้ำไหลน้ำใสแห้งอะไรเนาะ ใสงามเลยทำเนาะ งานทำมาปิด ปิดฐานสามโมง
ง่าย
<laughs> ดึงขาส่งขึ้นขึ้นอยากเล่นน้ำ
เย้ตาตุเดเป
ดึงขึ้น อ่ะเล่นมัน
เดี๋ยวว่าแม่เอามานี่ มาที่ว่าอุ่นมาคือว่าอะไรเอ้ย
อย่าลงเลิกหลาย
จม
<laughs> มีอะไรทั้งนี้ ฮะ
มาเจ้แม่มัน
ว่าหนึ่งนะ ทิมให้ยังลังนะ
โอ้ยมานี่
อ้าวตัวเห็ดเองตัวจะไปหามา <laughs> คักบ่ บ่คักบ่ คักบ่ ฮะ มารถจักรมาแล้วลูก มา มารถจักรมา ขึ้น
เด็กดอกไม้แม่
ฮะ
เด็กดอกไม้แม่
เก็บให้ยัง
โอ้ย
<laughs> มาไผ่ ห้อยงัว บ่แม่นห้อยเบะห้อยงัวมากินห้อยงัวไผ่ พี่ห้อยงัวเข้ามาหอดพี่หำ เออ มาลูกมา มามามาพ้นไม่เลยนะ ล้ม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  พ่อไม่คลิปนานพี่น้อง <laughs> ไอ้ยังใส่หัวนะ เก็บเก็บ พากันขาวนอนไหม
น้ำตุน น้ำนี่นะ